จากไอมาบีโดลานียาฮอลือดางายืเนียวบ่ชมีจาโดเอฮอมอนาอาชอเจ้าหน้าที่ตัวปาฮอลือดาเอเดืองอาข้อไม้ดอจาบีลอยืเนียวนายวนาลูชบาวแนอาบอยาคดางายืเนี่ยบ่ชมบีเจียวแนสาจะแลอยู่ฮาสุอ้อเอเธอโดมาอ้องไผ
ยอหานาลูอาลาเจ้าที่คอลอยกัวเนี่ยยอหาเนอาดังไปดาวอุ้มมือดาลาเนี่ยยอหานาลูสากพปะมือดาลาญาผาย
อดิมาไทยชอหาโยนาลูฮออาชอมีหองชอหาดอเดกาลาเอเดสะยอมืองอญาผายอืมยอลอบีลอและโยนาลูตะกอลวยยาฮอลือดางายีเนียวเฮกันนึยองดอเอบัดาบ้านแนสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามกรมประชาสัมพันธ์พอปาแนจากาแนเองา
นี่นี่รู้กันไหม สิทธิบัตรทองหรือบัตร สามสิบ บาท เป็นสิทธิหลักประกันสุขภาพตามกฎหมาย ที่ช่วยคุ้มครองคนไทยทุกคนให้เข้าถึงบริการสุขภาพที่จำเป็น โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะ ครอบคลุมทั้งการรักษาพยาบาล การป้องกันโรค การฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ เรียกว่าช่วยให้คนไทยอุ่นใจกันเลยทีเดียว สอบถามเพิ่มเติมสายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์
จังหวัดเชียงใหม่พอปานแนเอ อย่าล่าได้ชอหาโยวนาลูตะกอลูกมอแนบ่ชอเอมีจาทักเคเด โยฮาแนจังไงดอเจบีเจอทักเคเด สลองอาดาเมื่อพอปานแนมีจาทักเคเด พี เอ็ม สองจุดห้าเธอโยฮาสะวอองแงมามืองาเจ สะหาเล่เล่นมเธอยืเนียว จังหวัดเชียงใหม่พอปานแนมีจาทักเคและที่เออเธอนะขอนี้ว่าที่ตีบาลาสีอดังเบอสีอ๋อแน่วัดที่เชงาบาลาสีงาเสียงอาโหนีพังอายาตาโกเชเยหงเกยทาเคและที่ทางอายืเนี่ยโยฮามีจามาเคยมาเรยังอาโถและดูนาขอนีทกาลาบบไฟดีและคูกาดอจาบีเลเจ เอไงมานาหานีเคนา ของไงปีออนแน่ผิวพอปาไงหนีพังอายาตีเอเจ จังหวัดเชียงใหม่พอปานาสาลาดาคาเออพอปาโยฮามลือซาลือจีนาขอนีมีจามาบีเขอและพอลือดาลูมาเจเฮนาอยู่หูพอปาแกมีจาแกมาบีเขอพาย โยฮาจอดูจอย่างแก มือดาลาญาพาย เฮนานี่ซอแผ่โอมยองเกนีบีมือดาลาญาพายพอลือดาลูมาเจยืญามีจาเคอชอหาฮอมอนาดอจาบิเลญาแม่เจยืเนียวนากาเอสัมโบนาขอนีจะมีงาซุมตีตีนีเย่จะมีเย่และเธอกาไงเลญาแม่เจฮอตีวตีเธอกาไงเลญาแม่เจ อุจินางอมาแอนนี่อายุเนียว
Zarnyir tsawrpuq le ngae dawr ghoe tmr-ir aqkar beu. Zarnyir tsawrmawr le ngae dawr ngae caw-ir aqkar beu. Tsawrpar maqsiq tsawqcaq lof-aer naq-ir beu. Sanqma ngeur nar maqsiq khof laer pyaf-ir beu. Khoernmr maqsiq laf-eu tsawr laer maqjawr le nga jer. Maqsiq laf-eu bawrtsanq saqlanq maqdzof-aq nga jer. Khoernmr maqsiq beuq miqsur tsawrzaq nga jer. Maqsiq laf nar beuq miq-aq cawqzaq nga jer.
Khoernmr siqlaq yawqha tsawrmyanr, siqlaq ngeur nar nya, yawqha tsawrhaq myanr, gaq-eu yuifnyir nya-iq, ghoer-eu tsawrcawq myanr, puqle yuifnyir dur myanr-iq, mawrle tsawrcawq lof-aer, aqdui zaqnyiq tirpu maqjanr le-a, smrmuiq yawnya laer tiqdmq maqtaf-aer, zaqnyiq tsawrjawr le, aqdui guiqlanq huiqmir-aer, iqnan yamawr jawr nae dawq ngaeq cawq taf ma.
Do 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 da da da, do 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 da da da, do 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 da da da, do do da da da. Yaerganr keuvlar nar, aqnyoq tsawrhawr dae ma caer-ir ma. Mqshawq byalar nar, mqcif yanr-aer keuvni, kawqpyur car caevni, laejae luf-eu ardeuv luf gaq le. Sanqdaq keuvlar nar, yaeqkhof pi haw caer yaeq yaeq-ir ma. Tiqlawq yaeq-ir nar, tiqlawq par yaeq ma. Yawdoer maqkeuv ni, laejae luf-eu ardeuv luf gaq le. Jawrlaf
อุสพออุตุธรรมเดเยนิโยกานาลุเนเยนิโออินะกะดูนาขอเนี่ยจอนเจโกนงนะชลาแม่เยเนี่ยวันเสาร์ เงนะงานเนเยนี่เทมิเนลอยิมสอกะดูนาขอเนี่ย งานเนอายุเชมุเนที่ขอโลเอจอดามาเดนาลี เยลาวที่เกเนนาลีเวหลังกนี่ลอเยเนียวเจลังเงนาลีเยหลานเนเยลาวที่เก 个你那好呢รัฐบาลป่าเยนี่เนจอนสิจอจอเนี่ยเจเจมดากะดูเลหน้ากะลาจอเจเจมัวจากะดูงาเลแลเยนี่เน ยาทองเจเนยังไงชอลาแม่เนเยนี่เยนี่มคอปะเนนะหาเดนะขอนี่ยานะหาดูเยเนี่ยทีวีปะเนขอนี่ยาหอดูลอเยเนี่ยตะกา เอ็น บี ที เอช ดี และคู่รอ ทู เอช ดี และคู่กันในรอเยเนี่ยถึงมีเนี่ยจอนยอจอนะลูโกนเงนะนาลอเยนี่ทการัฐบาลปนทันจเน กะกอยเฮจากไอกากานาลอชอนแทเนนะหาเนี่ยไม่เดน่าข้านึสอทีนอนะพะยางาเสยเนี่ยลอนาลี เย่ลาเนเย่ลาทีเกินกนี่อเดีย นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองนาแพทองธารชินวัตรนะขอในเยนี่เน ที่โปและพระทองเจืองอาเดเยเนี่ยเดเธอในโอกาสไทยกับนายกแพทองธารและขั้ว อายามละคุรอเยเนี่ยเธอก็ข้านึสอก็ดูนะขอในเยเนี่ยเดือนในมนตรีทองเจืองในเนี่ยชอล่าเธอนะขอในเยละในเยละที่เกินกนี่รอ เจืองนั่นไงละบึมีของเลือเธอเจเจยมเล่แล้วเธอก็เธอก็ยังไงชอล่างาเดเยเนี่ยเดที่ไม่ในยิบสอก็ดูแต่มังเง อาคานึสอที่ยำแล้วเยเนี่ยเยละในเยละที่เกินกนี่ อ่าเธอก็มาข้อปาเนฮอนเนทีวีฮอปาเน ชันแทเนนะฮะดาญาแม่เดเยเนี่ยเดอ่ายิบสอที่ขอรู้จดามาเยเนี่ยอินะ จอนเจโกนังเนฉลาแม่เดวันเสาร์กันเนาะก่อนนะอันเน ยอมยากาอันเนฉลาแม่เยเนี่ยที่ไม่ได้ซาลที่ขอรู้จดามาที่อาณาร้อยอินมายานาขอนี่ร้อยเนี่ยเดยฮาเมียยฮายฮากายฮาอิมจะขอดอโลยามจะขอดอโลและขอนี่จอดูหาบีมาเดอินากอนนก็ล่าลอยเยเนี่ยบิบยอและยานาหาดาผา อัดเดืออาคาเอกะกอโลและเราพอในบินาหาดามาคาโนลอฮอเนต่อชาขอในบิบยอแล้วแก พอเนี่ยบินาหาดามาเดเยเนี่ยเดที่ขอโลจดามาเยเนี่ยเฮกันเนนะ อาเยเนี่ยอันนจอแม่จากาดานมาเดเยเนี่ยเด อันยิมสอเฮกาเยนี่นะทอนเจออเดียอาคาอันนนาทองลานชาลางาเดเยเนี่ยบลาสีนาขอเนี่ยนีซี อาโขนาแซที่โขงาเด ไทยอันนาอินาวันเสาร์อันลอเช งาบลาสีนาขอเนี่ยกุมภาพันธ์อาโขนาขอเนี่ยนิพังอายาโกเช เยงาเดเยเนี่ยเดขณะขอเนี่ยโคโตลาโตลอเยนี่นะทอนเจออ่านิมสออายามละคุเยเนียว อ่ะกันนะก็ก็เธอมายาบินาหาดามินาลอแต่ใช้บิบยอแล้วแกทิบยุม นาหาดามาเยเนียว
Ina te nui ya ne ne la nge ando le nui la nya na pya ma ma kwe ko nu ka ji ni ma shi mya ko za ji ma ku nya u da ji ma to nya la kha ji ti pai ma che nya.
Oh, oh, dam da lo ko le mya, ti ga ti ga ya zo mi, yu ma ma nge mo le ga te nu kho ya shi mya, nu ne te ya ji mya, nu du te ya nge mya, yu nge ji mya i ma mi mya. Ado anyu ga na ta so shi, nga nga ga zo ko o la ma, ko ma za ni sum no zo nya nge, no pyo ya mo nu le ne nya. Ti no te ne ya ne ne la nge, ando le ne la mya. No pyo ma ma kwe ko nu kho ji ni ma shi mya, kho za ji ma ku nya, u do ji ma tong mya, la kho ji ti pai ma che nya. Oh, oh, dam da lo ko le mya, ti ga ti ga za zo mi, yu ma ma nge mo le ga te nu kho ya shi mya, nu ne te ya ji nya, nu du te ya nge mya, yu nge ji mya i ma mi mya. Ado anyu ga na ta so shi, nga nga ga zo ko o la ma, ko ma za ni sum no zo nya nge, no pyo ya mo nu le ne nya. Ado yo ga nya.
อ่ะเธอนะขอนี่ดอชาเยเนีย พอในบินาหาดาลอยหานาลูเอยนะหาเปียวตุเดเยเนียเด เดี๋ยวนอปลาเนี่ยนะหาลายหานาลูดูทำไมล่ะมันเข้าไปในนะหามาเอ เฟซบุ๊กไปในนะหาเออมาเอเดที่คนเราจะได้มาเยเนียหกันเนี่ยนะ โกนังนะชาลาหลัวลอยนี่บิบยอแล้วอเดืออักขาเอกก็อเดือ อักขาเอดอเอพอเนี่ยบินาหาลายเดที่คอหลัวนะหาบยอดามาเยเนียว
มีอาเพมันนี่แหละ อันดาจีเพนี่มีแหละถึงว่า มามานะ
อืม
มีขมาจาลออดีหาขาชจิเตมังอ่ะนี่พัว
อืม
ซา ชาวมีอาซาเดมันมอมีไอ้หออิบาทบินาลาลอ
อืม
学子他得买，没你个嘛来女得买，伊把他比那拉有几么几家对的咯。
อืม
啊，米亚皮嘛你来听嘛，妈妈那的字，米亚啥嘛你，
อืม
到了几下你名这个
อืม
都么啊那咯。
อืมดดด
阿德玛卡德嘛个，牛萨卡他们的咯。啊我那好多了听嘛那，有哈你个是泡面的么咯，到大罗。特那你达达达卡里哦，有哈莫里面嘛你哦多罗个一个月，
อืม
啊我那上里那个在，嘛你个莫一好，老我怕有咯，
อืม
人是胡椒好嘛和啊在讲咯，呃面底下节，哦都讲侬把这几句啊用，没么你学个讲了呢，米亚皮嘛你米亚虾嘛你，
อืม
啊达罗几皮你米了啊，达罗几皮啊。你米，达罗几下你米啊，有呢，
อืมอืม
啊，像那边个老米看啥，你中国老嘛，
อืม
哼哼，大量呢，个一号，那可能我比宝宝呢。
อืม
人努家啦，叫啥他爸来了，人努家啦，叫啥爸呢？这个去在几个来，头就都这老么啊，你婆啊，啊这个卡都这么多大了，
อืม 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 อืม
这都都自己个爱问个了，
อืม
有几么钱？人民上包的个，我米上没包了，你有多少呢？
อืม
米上要米上一肯比较好了，
อืม
啊不得买，还是啥包好，啊，小里有木铺的呢，我还是啥没包，
อืม
来埃面，人弄家了叫啥办呢？这个去在家从我都得得卡了啊，你破来了咯。
อืม
你把些你咋啥买？啊，这个搞咋的呢买？我都一个打那牛啥卡忙个在，没叫买，个叫买了。啊，没个么你起码来你那个那可能我们包错呢。一看我来呢都是叫买，人民在叫买来么啊？那你有多一呢？那可能我们包来这个都得得卡他啊咯，啊几个我咯，啊几个下个，
อืมอืมอืม
那要是你别拉跑我们那你啊咯，嘛你嘛下你毛样哎。
อืม อื
那是啥人啊？有哈呢？有表个那有你这里破好个灵个咯。
嗯
侬呢有表么么你些东啊？你不，
嗯，
出去出钱好个灵个咯。
有哈，亚得不成太大。
呃，啥都不抢太大了咯。
嗯
有几么些，必须家个家么家都么子，你啥卡么子，人们让你个修送个修条呢，你个铺来呢，要么个啊咯，必须么家都那咯。
嗯嗯嗯嗯
怕修怕铺那个，么你个啥啦啥么么个啥么啦啥么，啊个就把俺咯，你穷啥不啥几好个嘞，你当然会把啥的，在这去啥个高度了啊。
嗯，你你当了后，在在参加个高度了。嗯
没个你做木呢，么你个你们做木呢，那个没个你我个钱啊，哎不咯。我讲那你咋去咋咋些多些个怕多了啊呢？
嗯嗯
那有这么些没吃怕热呢，落怕热呢，底下结了你不？
嗯
没个啥提拉把那日呢，那话让俺些把的日呢那哦，
嗯
没个啥在个这面，我提拉把平日呢，靠我结了有这么几家里的有你听啊，
嗯，我没我没我没，
我的我新娘家门个了咯，
我那好么呢？那
好么我那好么就家里，
嗯嗯
那有这么些，直接家门门人修个光爱里那好。这个带么个咯咯，个好，人弄家啦，叫啥比把你，你啥看么个子，你看要啥啥卡叫你呢？你啥这个有啥这个来在叫面面呢？你啥好，几多多有啥好，几多多买了，米啊多多西蒙个嘞，有个多多色么个嘞，米啊多多土嘞，有个多多带，俺嘞嘛多产量啦多色啦，嘛多土量啦多穷啦啊，你不咯咯。
嗯嗯
啊火啊火呢，我是火了也叫嘛咯，就把天们在米上米闹又在因在那个面，
嗯
啊个啊个米个不买里买，那可能我比宝么娘来俺女女女女啥德国都女没那嘛咯，你不啊？
嗯嗯嗯
你把小鸡咋的买？咋叫来嘛？你你要那弄表嘛我咯咯，
嗯
哎好有几么几家对的，俺是伢家门个一年咯咯，
嗯嗯，
你把小鸡咋把一号？一个跑啥叫来嘛？你你侬听那什么样，摸那什么样？自己那在叫，
哦
你小时候啊到，落来一匹吧，后面面比那哪两比那嘛？哎，这个呢喏，你进农让侬自己都进要你搞把你话讲啊，你啊，你啥看个在我那么多米呢咯？
嗯嗯嗯，我明我明，
俺那好毛爱嘛咯咯，
嗯
那俺爱那嘛都，我妈让买咯咯，
嗯
有几么节让你太把比了咯。去把你菜把有那就是咩的嘞，
嗯
呃，这个他去的咯咯，咋咋多少多少他去的，侬嘛别的的咋，我这个菜把来热了，
嗯嗯嗯，
让比侬你俺比罗咋那还那钱没西嘞？
提下带侬要侬提交笔录不哎？
<laughs> <laughs> ตัว个，面姐面姐，发觉就前面哎我一年这个一把的比那啦一年的又怎么讲？
嗯，ghaenya nar khawfni, ghaenya nar khawfni yawshawr shawr laer daef-a yawmuiq nga laer aqgar ir khawf nuima baw laer e.
呃，有 说说来 比的毛呢？
嗯嗯
啊，山东下面的我也好么多几么在你不好么那了，
嗯，
哦，平时侬下面，哎好，啊个一个拉好么都有本钱嘛，啊面个一会
Nuima yawsar e.
你妈有三年的，
嗯嗯，
哎，屁股了那下面的。
呃呃，嗯，heukawv aqduq nar myavnav ghaq ma laq?
哎，我到安吉那么到安吉那那不多呢，没比多怕那他比多的哪有这么些，
呃呃
都没没我们俺呢，第二天个比嘛了。
呃对。
อ่าเถนะขอนี่อาเดียอาคาเอกาก็พอในบินาหาดาวลอยอานาลูเว อ่ายานาหาเบียวดูเดเยเนเด เฮกันเนี่ยนะลออายามข้าเจล่าเฮเดดอชาพอในบินาหาดามาเยเนี่ยดอชาพอในบินาหาดานะขอนี่ กออีมาเดลอยอานาโรยมจะซาโดละคุยละคาเจตาเนี่ย อาจอดาลอเยเนี่ยคาโนจิอุเจียปานาลี เวหลาเนเชหลานเกินิที่ขอหลัวและงานแนอายุเชื่อมือในพระทองจุรามาเดดอชาพรในปินาหาดานกออีมาอุดุธรรมา
啊，伊那你哥哥了，啊，你妈，你懂了，你妈，伊那都你哥哥呢？哎，叫妈个几句看看呢？
我票一把多，
你跑我下面叫去，我几几个几嘛啦？
我鸡妈把俩多的啊，
还个几个都叫买，
叫么多嘛？
呃呃呃，还个叫买个叫买，还多
多还不？
啊，还不，这个你们，看没？跑我下面叫去，我帮帮，我不罗妈，呃，去了嘛？
叫叫
来了，
一嘛，还在听八一嘛。
呃。
Nymr gawq gawq nya ngaqshaq nyaef-ir ma-eq, ngaq juif baq-awr nymr gawq lavbav-ir maqle. Khaqboeq ciq-awr buqjoe ciq-awr ir ma, jirbaq tiqtsaf ciq-awr ngaq juif juif taf taf ma. Khaqboeq shir-awr nawr khoerpav kakhof-awq, buqjoe shir-awr ngar beu pyawq ka ma. Khoerbav marbar ngaqshaq yawduir-aer jawr nga, ngaqbawq ngaq lawq lawq ma, tiqbyawr dzaqdaef nyani. Ngaq juif kar ngae aqzaq zaq laer ka lawq, ngaqshaq ghof-ir nar tiqmawr-ir maqpaq yamawr. Maqkawv lar nar yawpyawr yawq-anr ka haw, aqcawq Aqdui-anr keuvlar, tiq mawr-ir paqlaq zaqnaq. Mqtaf nanrgar uvtsar tsov tsov-aer cansaef, ngaq lanr jawrjawr-aer bawrkhar cankhar nya le. Ngaqshaq tiq mawr-ir maqya juif paq nga te, ngaq-euq baeqjur-anr hawsher, jirbaq maqya dawr mae. Ghofkeuv ler ngae, ngaq-euq miqzaq paq taef, dawqsaef le ngae, aqgar ir byov taq le. Miqdaq gheu gheu-aer jawrbyov ir-eq lor le, aqda daqlar maeq te, teulof-aer maqlaeq ghaq nya. Miqzaq ghaq-or, teulof-aer taqpar aer lawq. Pyawqnaq mawr, nuima maqmawr-ir aqsiq lawr. Uqle-euq taf nar, ngar ghae myavdzer dzer haw, nuima lafkhoer taq-awr, nawq naeq-aer jawr saef le ma. Ghofkeuv ler ngae, ngaq-euq miqzaq paq taef, dawqsaef le ngae, aqgar ir byov taq le. Miqdaq gheu gheu-aer jawrbyov ir-eq lor le, aqda daqlar maeq te, teulof-aer maqlaeq ghaq nya. Miqzaq ghaq-or, teulof-aer taqpar aer lawq. Pyawqnaq mawr, nuima maqmawr-ir aqsiq lawr. Uqle-euq taf nar, ngar ghae myavdzer dzer haw, nuima lafkhoer taq-awr, nawq naeq-aer jawr saef le ma.
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประ